หลังจากวอแวมานานแสนนานที่จะไปสัมผัสเกาะอันเลื่องลือว่าสวยสดงดงามไม่แพ้ชาติไหนในโลก หมู่เกาะสิมิลัน เราจองทริปกับอันดามารินไปกับทัวร์ของซีสตาร์และแจ้งทริปว่าให้รถตู้ไปรับที่โรงแรมเพิ่มอีกคนละ 100 บาท ถึงท่าเรือเช็คอินด้านนอกและด้านในพร้อมทำประกันและรับ wristband ลูกทัวร์แต่ละลำจะได้สี wristband แตกต่างกัน ระหว่างรอขึ้นเรือก็มีอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ไว้บริการแบบทานฟรี เติมได้ไม่อั้น อิ่มแล้วไกด์จะเรียกอธิบายการไปทริป แยกเป็นกลุ่มภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ และแน่นอนว่าเราก็ต้องฟังภาษาไทย ไกด์จะเรียกรวมตัวตามสี wristband เพื่อไปขึ้นเรือ ไม่ให้ใส่รองเท้าบนเรือ ใครจะพาไปให้ถือไป แต่ถ้าไม่พาไปให้ใส่ในตะกร้าที่วางไว้ เรือที่เราเลือกไปคือเรือคาทามารัน บวกเพิ่มอีกคนละ 300 บาท กะว่าจะได้ถ่ายรูปสวยๆกับเขาบ้าง ใช้เวลาถึงเกาะ 1 ชั่วโมงครึ่ง ในระหว่างนั่งเรือนั้นเราไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปแต่อย่างใด ลำพังตัวเราเองยังเอาไม่รอด เพราะเลือกวันเดินทางผิดชีวิตเปลี่ยน ฝนตก คลื่นแรง จังหวะเรือกระทบคลื่นอันสูงไม่รู้กี่เมตร เหมือนเราได้ขึ้นไวกิ้งอีกครั้ง ใจหายวิบวับวิบวับ ได้แต่ร้องเพลงของพี่เบิร์ด ฉันมาทำอะไรที่นี่ ได้แต่บ่นในใจเมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะถึง ใกล้ถึงเกาะแล้วไกด์มาถามส่วนตัวว่าถ้าลูกค้าไม่ไหวก็ขึ้นพักบนเกาะอุทยานได้ Where is where จะดำน้ำค่ะ ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ฝูงปลา และปะการังหลากสี และแล้วความซวยก็บังเกิด เมื่อกล้องมือถือที่ใส่ซองกันน้ำถ่ายออกมาไม่เป็นปะการังหลากสี เป็นอย่างที่เห็น ชิบหายไม่มีคลิปสวยๆ อุตส่าห์แบกชีวิตมาเพื่อชมปะการังหลากสี แต่ความมัวของซองกันน้ำไม่เป็นใจซะเลย รอบหน้าต้องใช้กล้องโกโปรซะแล้ว ครบ 40 นาทีกับเวลาดำน้ำดูปะการัง ได้เวลาทานข้าวเที่ยง ซึ่งเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ทานฟรีได้ไม่อั้นราคารวมในทริป ทานไปฟังเสียงฝนตกไป เสร็จแล้วก็ไปเล่นชายหาด หาดทรายละเอียดขาวมาก ไกด์ก็แจ้งข่าวว่าเราไม่สามารถลงบนเกาะหินเรือใบได้ เนื่องจากคลื่นแรง เจ้าหน้าที่ปักธงแดง พลาดไปแล้วหนึ่งจุด เราไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะแปด โชคดีวันนี้ได้เจอเต่าด้วย แต่ความซวยก็บังเกิด เกิดแต่กับมือถือ เนื่องด้วยว่ามือถือเราติดฟิล์มกันเสือก เวลาถ่ายจะมองไม่ค่อยเห็นจอ กะว่าเกาะนี้จะถ่ายคลิปสวยๆมาฝาก เพราะพลาดเกาะแรกไปแล้ว ความซวยก็บังเกิดขึ้นอีก เกิดแต่กับมือถือ เพราะมือถือเราติดฟิล์มกันเสือก เวลาถ่ายจะไม่ค่อยเห็นจอ ดันไปหันกล้องหน้าแทนที่จะเป็นกล้องหลัง ปรากฏว่าถ่ายแต่หน้าเราชัดๆ เฮ้อ หมดอารมณ์จะรีวิวเลย